เจออะไรยังไงถึงรู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งเต้านมคําเจอเนือ้องอกที่เต้านมข้างซ้ายค่ะฝั่งซ้ายค่ะคําๆแล้วเจอค่ะตอนนั้นตอนตอนแรกที่คําเจอนี่ขนาดเท่าไหร่ฮะที่รู้สึกสที่รู้สึกสองเซนแล้วค่ะประมาณสองเซนค่ะช่างใจตัดสินใจว่ามันคือมะเร็งละร้อยเปอร์เซ็นเลยค่ะยังไม่ทันได้ไปหาหมอเลยนะค่ะเพราะว่ามันเป็นก้อนแข็งๆค่ะ ที่บ้านมีใครเป็นมะเร็งมาก่อนไหมครับไม่มีค่ะไม่มีรู้ตัวทําใจได้ค่ะแล้วยังไปหาหมอไหมะไฮะไปค่ะอ่ไปหาคุณหมอคุณหมอพินิชัยว่ายังไงคะคุณหมอก็ขอเจาะเอาชิ้นเนื้อไปตรวจก่อนนะคะครั้งแรกพอตรวจเสร็จเขาไม่แน่ใจเขาก็ขอบอกมันไม่ชัดนะคุณหมอขอผ่าชิ้นเนื้อไปตรวจอีกพอผ่ารอบสองเอาไปตรวจบอกเป็นมะเร็ง นอนโรงพยาบาลอีกสองวันได้เอาผลไปตรวจอีกก็ขอผ่าอีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่สามผ่าเอาก้อนเนื้อออกนอนโรงพยาบาลได้อีกสามวันบอกคุณอภพ,พรเที่ยวนี้เที่ยวสุดท้ายนะคุณหมอขอเระต่อมน้ำเหลืองเอาอีกแล้วแล้วคุณหมอรอบสุดท้ายนะสีร่รอบแล้วไดบ,บ้างเงี้ยแต่ไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลเลยไม่ได้ออกนอนยาว,ยาวเลย,เลยตอนนี้เริ่มใจเสียยังหรือสบายสบายรอบสุดท้าย ผาไม่ได้ความดันขึ้น200ร้โถนึกว่าเจ๋งใจเสียเหมือนกันนี่เฉยๆค่ะแต่คุณหมอบอกคุณไม่ได้เฉยหรอกความดันคุณขึ้น200ร้อยก็แง่และคุณหมอลอบผ่าไปสามรอบแล้วยังรอบที่สี่มาต่อมน้ําเหลืองอีกเป็นใครใครจะไปทนไหวละ่ะใช่ไหมพอผ่าเสร็จก็จะต้องทําเคมีบ,บาําบัด ถูกไหมะฮะ,ฮะทาเคมีบําบาดกี่โดสครับกี่ครั้งคุณหมอบอกที่แรกคุณหมอบอกว่าแปดครั้งค่ะแปดครั้ง<ะ>ที่จะต้องไปให้ใหคีมูมอ่าฮะแล้วเสร็จแล้วพี่พี่ไปยังไงฮะพอไปได้ครั้งที่หกครั้งที่เจ็ดหมอเลยบอกว่าพอแล้วลวนะมันดีแล้วคุณหมอบ่าอย่างเงี้ยแต่เข็มไปทําเข็มแรกก็ยังไม่ได้ทานบิมก็กลับมาอูปากเปื่อย อุดจระไม่ออกปวดหมดทั้งตัวประมาณสิบกว่าวันก็ถึงฟื้นก็คือเป็นอาการข้างเคียงของการให้คีโมให้คีโมค่ะอ่าฮ,ฮะ uh huh. นั่นคือเข็มแรกๆเข็มหนึ่งเข็มที่หนึ่งเลยเข็มแรกค่ะพอเข็มระหว่างเข็มแรกมาเข็มสองเนี่ยใครเป็นคนมาบอกว่าพอดีรู้จักกับพี่คนหนึ่งก็บ้านอยู่ข้างๆค่ะเขา เขาขายพิพิธภัณฑ์นี้เขาก็เข้าไปหาเลยก็เลยเออไหนไหนเราก็เป็นแล้วเราลองดูซิมันจะมันคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งอะไรเงี้ยก็เลยลองทานดูพอไปให้ไม่ไม่ตอนที่เขามาบอกเนี่ยเขามาบอกว่าไงให้ทานเพื่ออะไรเราก็ได้ศึกษาอันนี้อยู่แล้วนะคะเปิดดูตามเน็ตตามอะไรก็มีหลายหลายตัวนะคะครับแต่มาเลือกตุกทานตัวนี้ดูคือรู้สรรพคุณมันเลยค่ะ ว่าว่าจะช่วยทําให้คุณภาพค่ะมันดีขึ้นใช่ไหมฮะก็เลยลองทานแล้วลองทานสําหรับก่อนหน้าเข็มที่สองสักกี่วันฮะเข็มที่สองจะสามอาทิตย์ห่างกันก็ทานประมาณสองอาทิตย์นะคะประมาณสองอาทิตย์ค่ะ ถึงจะไปให้เข็มที่สองค่ะอ่าเข็มสองผ่านไปได้สามวันฟื้นค่ะสามสี่วันก็ฟื้นแล้วค่ะไม่ปากไม่เปื่อยปากไม่เปื่อยระบบขับถ่ายเป็นไงก็ค่อยๆดีขึ้นค่ะอืมจะไม่อุดจระแข็งอะค่ะอ่าไม่ไม่ท้องผูกถูกไหมฮะรับประทานอาหารได้ได้มีคลื่นไส้อาเจียนไหมฮะมีแรกๆนะคะวันสองวันจะคลื่นไส้ แต่ก็จะมียาหมอที่เขาหมอจะเตรียมไว้ให้นะคะเพวกยาแก้แพ้ยาแก้คลื่นไส้อะเกียนพวกนี้นะคะแล้วระหว่างนั้นก็ยังทานบิมไปด้วยทานนะคะเช้ากลางวันก่อนนอนเช้ากลางวันก่อนนอนสีสีเขียวสีเขียวอย่างละมื้อละสี่เม็ดค่ะมื้อละสี่เม็ดเลยนะฮะอาจารย์มากเกินไปไหมฮะไม่ไม่ครับ ไม่มากนะครอันนี้คือกรณีของผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งคืออาจจะไม่จําเป็นแต่ไม่มากเกินไม่มีมากเกินครับอ่าฮะสี่สี่สี่เสร็จแล้วอีกกี่สัปดาห์ถึงจะต้องไปให้เข็มต่อไปฮะสามสัปดาห์ทุกๆุกส,สัปดาห์ทุกๆุกส,สัปดาห์ก็จะไปจะไปจะไปอืมจนไปจนถึงสัปดาห์ท,ที่เจ็ดหมอก็เลยบอกงั้นหยุดแล้วนะคะคุณ เอาเกดครั้งก็พอครั้งที่แปดไม่ต้องแล้วแต่ระหว่างนั้นเนี่ยไม่มีอาการอะไรที่ถูกปฏิเสธการให้คีโมถูกไหมคะพอะสามสัปดาห์ก็ให้ได้สามสัปดาห์ก็ให้ได้ให้ได้ตลอดไม่มีพอหลังจากให้เสร็จก็สุขภาพแข็งแรงดีทํางานก็ได้ทํางานบ้านทํางานอะไรได้หมดอะค่ะมีเปรียบเทียบกับเพื่อนที่ไปหาหมอคล้ายๆกันไหมฮะ คล้ายกันแต่เขาบอกว่าทําไมคุณแข็งแรงกว่าคนอื่นคุณเป็นอะไรคุณไปรับประทานอะไรมาอะไรทํานองนี้ก็เล่าให้เพื่อนฟังนะเพื่อนที่ไปหาหมอด้วยกันก็บอกว่าชั้นทานในตัวเนี้ยสนใจไหมอย่างเงี้ยเนี่ยตะ่ะ่อนนี้ฉั้นอย่างงู้นอย่างนี้นี่พอชั้นทานในตัวนี้มาชั้นดีขึ้นนะอืก็ให้เบอร์โทรศัพท์ให้อะไรให้เล่าให้เขาฟังหมดตุก่ะของของพี่พอภพรมีปัญหาผมร่วงไหมับ มีค่ะตั้งแต่เข็มแรกสิบห้าวันแรกเลยสิห้าวันแรกล่วงเยอะไหมฮะใบหมดทั้งหัวเลยโอ้หนั่งอยู่เงี้ยลมพัดมันปิวออกข้างหลังเลยฟังดูขำนะขำนะแต่สำหรับเจ้าตัวน่ะไม่ขำนะอุย้ยเห็นผมออกเป็นเหมือนผีเนาอะอุดออกข้างหลังเลยสางนี่ติดมือเลยใช่ไหม แค่มือหยิบอบนี้บอกแล้วอพอหมดนะทุกขนอเออขนตายังร่วงเลยเลยออก <laughs> ็แต่ผมร่วงขนตาก็ร่วงสิแต่ตอนนั้นขับไม่ออกเลยใช่ไหมเริ่มใจเสียไหมฮะนิดหน่อยค่ะ โอ้โหสตรีเหล็กจริงๆนะเนี่ยเรามองลงไปเห็นพระท่านเดินมาท่านยังหัวโล้นทั้งปีเลยอยากให้ผู้ป่วยที่ต้องต้องเจอกับโรคมะเร็งนี้คิดอย่างพี่อาพ,พรณ์นะ,ะเออต้องเชิญไปให้บรรยายให้กำลังใจกับคนที่ป่วยเหมือนกันนะ,ะเพราะใจมันต้องมาก่อนอันดับ<ะ>แรกเลยทุกวันนี้ไปโรงพยาบาลน,นะคะคุณหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยจะพาไปเป็นฟรีเซนเตอร์ ทุกจุดทุกจุดทุก ن, จุดนั่นเยี่ยมมาก <ไ uate. S 1> แล้วรู้แล้วไม่กลัวหรือว่าถ้าเกิดผมมันไม่กลับมาก็เห็นกลับมาทุกคนอ๋อก็เห็นว่ากลับมาทุกคนอ <cinematic. S 2> แต่เราก็ไม่ได้กลัวไม่ได้กังวลอะไรไม่ไมไอายด้วยหัวโลนนน้นเดินไปเฉยเฉยอืออืออื่าแล้วสุดท้ายเนี่ย อะไรที่ยืนยันให้เราเชื่อมั่นว่าบินม,มันทําให้เรามีคุณภาพชีวิตที่เราสามารถจะผ่านในเคมโมและพวกนั้นไปได้จากกรณีอย่างนี้เนี่ยคุณภาพชีวิตถือว่ามีภูมิคุ้มกันที่สมบูรณออ์คือตอนนี้การร่วมด้วยช่วยกวันระหว่างยาเคมคับกับแคปซูลของเราที่ไปเพิ่ม ความสามารถของเม็ดเลือดขาวเพชคฆาตในการจัดการกับเชื้อมะเร็งกับเซลล์เร็งเนี่ยมันทํางานร่วมกันแล้วประสบความสําเร็จนะครับผมผมเชื่อว่าถ้าไปตรวจด,ดูก็คงจะมันไม่ค่อยมีแล้วละ่ะไอเซล์มร็งมันจะซ่อนอยู่บ้างอะนะฮะแต่ถ้าเราใช้ยาที่ป้องกันแล้วไปป้องกันไม่ตลอดเวลาโอกาสที่มันจะงงหัวขึ้นมาก็คงจะไม่เค่อยมีนะครับ ก็คงจะต้องใช้ร่วมด้วยช่วยกันไม่ใช่ร่วมด้วยเชื้อกิมโมเลกไปแล้วก็คงจะต้องเฝ้าระวงังไม่ให้มันเกิดขึ้นมาเพราะเรากลายเป็นบุคคลพิเศษไปแล้วนะ่าจะลืมบุคคลพิเศษที่พร้อมที่จะมีเซลลโปรติกลายเป็นเซลมะเร็งได้ซึ่งพิเศษอย่างนี้เราไม่เค่อย,อยากจะได้แล้วนะฮะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับเมื่อเป็นอย่างนี้เราก็ต้องพยายามสร้างความพิเศษมากกว่านะไปควบคุมไม่ให้ความพิเศษนั้นมา,มาทําให้ช,ชีวิตเราเสียไปก็3เม็ด4เม็ด ผมว่าตามปกติข้อมูลของเราก็คือ4เมตรแต่3เม็ด4เมตรมันก็โอเคแต่ของเธอคุณอมาพรนี่กําลังใจใหญดีดีบางทีอาจจะไม่ต้องอะไรคิดถึงแค่นั้นก็ป้องกันได้แล้วมั้งใจสําคัญนะฮะที่บอกก็อยากจะบอกผมเพียงแต่บอกว่าอย่างนี้ครกรณีนี้เป็นข้อมูลที่ก็ยืนยันความเชื่อของเราจากประสบการณ์ที่ ผู้ป่วพวกน้มาเล่าให้เราฟังว่าถ้าหากมีผลข้างเคียงระหว่างทำคีโมเป็นพันของเราช่วยแน่ช่วยได้แน่ๆเพราะฉะนั้นท่านผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายนะครับที่ที่คิดว่ามันต้องมีโอกาสที่จะช่วยผู้ป่วยได้ดีกว่านี้ติดต่อเข้ามานะครับแล้วถ้าหากว่าผู้ป่วยไม่มีค่าใช้จ่ายที่จะดูแลตัวเองได้บอกเรามาผมยินดีที่จะ ร่วมสนับสนุนให้เขามีตลอดรอดฝังนะครับเพียงแต่ว่าขอความกรุณาว่าแพทย์ช่วยผมด้วยแล้วพูดทําแล้วบอกคนอื่นด้วยนะครับไม่ใช่บอกว่าเป็นเพราะผลการรักษาของตัวเองแล้วมันทําให้หายนะครับนเพราะนั้นตรงนี้มันจะสร้างบาปมากกว่าจะสร้างบุญนะครับถ้าหากเป็นอย่างนี้เรายินดีรับนะครับภายในปีหน้าสองปีแล้วครับส่งเข้ามาแล้วครับแล้วเราก็ยินดีที่จะช่วยตรงนี้นะครับดูแลผู้ป่วย อาจจะมีโอ้ผมผมเผลอไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยอาจจะมีคงจะเยอะมากนะแต่ว่าก็แต่ว่าต้องมีการยืนยันจากแพทย์เข้ามานะครับก็ถือเป็นการช่วยกันนะครับกับการรักษาของแพทย์ในปัจจุบันก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะทำนะศสียชาของเราเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ได้ความรู้จากผู้บริโภคที่ทําให้เรามีธุรกิจมีกิจกรรมที่ทําให้เราไปเราก็ไปสร้างคนสร้างงานครับ เราก็อยากจะเอาสิ่งที่เราได้มาตอนนี้ไปช่วยคนอื่นต่อไปนะครับ,รบก็ขอความกรุณาจากผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ทั้งหลายแหละต้องช่วยพิจารณาโอกาสเหล่านี้ให้กับผู้ป่วยด้วยค,คือก็อย่างประสบการณ์ของผู้ป่วยที่มานั่งคุยกันหรือแม้กระทั่งตัวผมเองได้ประสบเองก็คือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยช่วยเพิ่มคุณภาพของผู้ป่วยให้มีคุณภาพที่สมบูรณ์พร้อมที่จะเข้ารับการรักษาของแพทย์ได้ นะครับจะทําให้ไม่มีอุปสรรคในการรักษาก็จะทําให้ผู้ป่วยสามารถที่จะฟื้นตัวกลับมาได้ในช่วงเวลาที่สั้นที่สุดนะครับ <_: S 1> แล้วก็มีคุณภาพชีวิตอย่างที่พี่อภพ,พรได้มาแบ่งปันกับพวกเราในวันนี้นะครับ <_: S 1> ขอบคุณมากครับ <_: S 1> พี่อภพร